XPeng นำ X สอง บินโชว์ต่อสาธารณชนพร้อมปฏิวัติวิธีการเดินทางของผู้คนในเมือง XPeng ผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าชั้นนำของจีนได้จัดแสดงรถยนต์ไฟฟ้าบินได้ X สอง ในงานมหกรรมการค้าและเศรษฐกิจระหว่างประเทศจีนแม้ว่านี่จะไม่ใช่การทดสอบการบินครั้งแรกของ X สอง แต่การสาธิตต่อสาธารณะครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญสู่การจำหน่ายเชิงพาณิชย์นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของจีนในด้านระบบ mobility ทางอากาศในเมือง X สอง หรือที่เรียกว่า Voyager สอง เป็นยานยนต์ไฟฟ้าที่ออกแบบมาสำหรับผู้โดยสารสองคนตัวเครื่องผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบามีความโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์ที่เพรียวและมีความคล่องตัวในส่วนของรายละเอียดเรื่องระยะทางและความเร็วสูงสุดยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างไรก็ตาม X สอง น่าจะเหมาะสำหรับการเดินทางระยะสั้นภายในเมืองเหตุการณ์นี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ XPeng ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าบินได้โดยบริษัทมีรายงานว่าตั้งเป้าที่จะเริ่มรับคำสั่งซื้อภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ และคาดว่าจะส่งมอบได้ในปลายปี สองพันยี่สิบห้า การสาธิตต่อสาธารณะที่ประสบความสำเร็จเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความพยายามพัฒนาอย่างต่อเนื่องของพวกเขาและยังวางตำแหน่ง X สอง ให้เป็นผู้นำในระบบที่กำลังเกิดขึ้นใหม่แม้ว่าเทคโนโลยีนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นแต่รถยนต์ไฟฟ้าบินได้ X สอง ของ XPeng ก็เป็นสัญญาณถึงอนาคตที่สดใสสำหรับระบบขนส่งในเมืองเมื่อกฎระเบียบเปลี่ยนแปลงแปลงแปลงและเทคโนโลยีก้าวหน้าสิ่งนี้จะปฏิวัติวิธีการเดินทางของผู้คนในเมืองซึ่งช่วยให้การเดินทางเร็วขึ้นและอาจช่วยลดความแออัดบนถนนได้